โอ้ เดินหลายโลงนะเนี่ย
หิวเปล่าหิวยัง
ไม่หิว แต่เหนื่อย
ตอนเช้ากินขนมปังมาแล้วใช่ปะ
กินมาก้อนหนึ่ง หิวไหมหิว
กินเบอร์เกอร์ไปแล้วไง
เอากินเบอร์เกอร์มาแล้วอ๋อ
เบอร์เกอร์เหลือจากเมื่อวานแม่งชิ้นเบ้อเร่งเลย13 ดอล
พี่ตรง ตรงเข้าใกล้กว่า
Over B, 5-3. Yeah.
Over there, right?
Straight ahead.
โอ้ ยิงซ้ายโอ้โหโดนยิงไหม
Second.
You go. Yeah, bring his camera.
อ๋อ โอเค you.
Cut the glass, not cut the tree. Wow.
Wow.
Wow, same place.
Flattened out.
โอ้
โอ้โห
Curl, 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 curl.
โอ้
Shoot.
ได้อยู่ได้อยู่
ต้นไม้พอดีเลย เจอไหมพี่ โอ้ thank you.
จอดับไปแล้ว เซฟไป1 นาทีป่ะครับ
เปล่ามันเอาตั้ง
นี่นี่นี่จ้าอยู่เนี่ย
Here.
แต่เรากว้างมากโอ้หลุมนี้นี่ ถ้าใครเก่งนี่ hole in one ได้นะ
That's blue. Yeah.
สี่ล้มอีกสี่ล้มเหมือนจะง่ายนะตอนนั้นผมไปกองอยู่ข้างหน้านะ
อ่า
แต่ขว้างเข้าไอ้โฮมายากมากเลย Go second.
Always curls the wrong way.
I'm last นะ ตอนที่
ว้าว
โอ้โหโห
good good
โอ้โหต้นไม้ดับฝันอีกแล้ว
โดนต้นไม้เหรอ
โดนกิ่งไม้ข้างบน
ค้างไหม
ถ้าไม่โดนนี่เข้าไปโน่นเลยนะ
ค้างไหมหรือล่วง
ไม่ค้างไม่ค้างหรอกครับ
Uh-oh. No, no, no.
เจอต้นไม้ดับฝัน
Forget your camera. Up.
ว่าถ้าไม่เจอกิ่งใช่ไหม ลงนู่น สโลหน่อยนะ
อ๋อ
Second.
Whoa, nice shot.
ว้าวว้าว ว้าว
Nice shot.
Whoa.
ว้าว
Nice shot.
จริงๆจะไปทางขวาหน่อยนะโอ้ซ้ายเลย โอ้ยโค้งดูโค้งดู
Uh-oh.
โอ้
Okay, hold on. I'm just going to throw one more.
จริงถ้าทำเป็นอันนี้ได้เลยนะทำเป็นใน เป็น channel นะ
อ๋อ
แบบกีฬาใน
เออ YouTube ใช่ไหม
กีฬาในแคนาดาแบบพวก
ก็จริงนะ
activity summer in Canada อะไรเงี้ยแล้วก็ลงไปทีละอันทีละอันทีละอันเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า บางกีฬาเราไม่รู้จักเลยซ้ำถ้าอยู่ที่ไทย
จริง ผมไม่รู้แล้วนี่รู้แต่กอล์ฟแต่ว่า
เคยเห็นเหมือนเทนนิสไหมแต่เป็นเหมือนไม้ตีแป้งอะ
disc golf นี่ไม่เคยเลย หึ อ๋อ
ไม้สี่เหลี่ยมๆอะเขาเล่นอะไรไม่รู้
อ่า
How to call อะแลกกับเทนนิส อะไรแล้วเขาจะเห็นเป็นเส้นทาง
อ๋อเออ GoPro นะ
อืม
แต่ memory มันเก็บได้เยอะใช่ไหม
อยู่ที่ดิสมันเปลี่ยนได้
SD card
SD card ใช่
อืม
Par three
มันก็แป๊บเดียวดิ ถ้าแบบใช้ความละเอียดเยอะ
ก็นานนะ
เหรอ
เอาไซส์ใหญ่ไปเลย1 เทราไบต์อะไรเงี้ย
อ๋อ
three ระวังตกน้ำนะพาไปตรงเซียครับมันจะมีใกล้
อู้
โอ้
น้ำ
Thames Valley เอ้ย Thames River
ต้องมีคนเปลี่ยนแล้ว ล่ะ
Move first
You?
ตรงเข้าก่อนไง
I think
เพราะว่าอยู่ใกล้สุด
we'll sink it, right?
โอเค ไหนขอดูหน่อยดิออกข้างหน้าเลย
ตรงไปก่อน <laughs> ตรงหลุมเสาเหล็กแรกครับ ต้องวิ่งครับถ้าวิ่งช่วยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Going the opposite way now.
แล้วไหนอะไหนไหนภู
มันจะอยู่ทางซ้ายครับใกล้ๆกับเสาเหล็กอันแรกเห็นไหมเสาเหล็กอันแรก
ซ้าย
มี
Go straight. Go straight for now. Just straight.
Go straight โอเค
Land in the middle.
ไปไปไปก่อน
Go ahead. You go ahead.
นี่
Yeah. Oh no.
Oh no
Turn.
อ้าวแล้ว ตาย
again and again.
You don't want to go too far that way. It's the river. Yeah.
นี่
Yeah.
ว้าว
Nice, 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 nice,
โอ้
โอ้
nice.
สวยว่ะ
What's that?
โอ้แรงดีจริงๆเว้ย โอเค
No.
not bad not bad
Not good. Not good at all. Just didn't.
คอนโดวะ วิวดีอยู่นะ
ใช่
Okay, I'll throw straight so I can go in the river.
คือ วิว
ลองแล้วข้างล่างมันน้ำแล้ว
น้ำเหรอ ริเวอร์
So throw up to the green up there.
เนี่ย We can fishing here นี่ต้องเอาต่ำๆนะนี่
โอ้
Nice.
โอ
Oh.
้
อันนั้นโฮอยู่นั่นเหรอ
แบนนู่นครับซ้ายมือ
โหยากว่ะ
คือต้องเอาต่ำๆอ่ะ ว้าว
Good
ไอ้
โอ้
โอ้
Oh.
ดิฟดิฟ
That's where you want to be.
ผิดตรงปะ
ไม่พี่ที่ลงอีกแล้ว
Okay, we got some people coming behind us, so let's
เหรอ
มันเข้าซ้ายอยู่แล้วไง
go.
Where is hole?
ซ้ายมือ
ซ้ายเหรอ
เออ
ซ้ายมือขวา
ระวังแต่อย่าซ้ายมากนะ
ข้างขวาแล้ว
เอาตรงๆปลอดภัยสุด
Bro, we got people coming.
ได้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 
แต่มันไม่ไกลอ่ะ
ได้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 
Okay.
ว้าว
Whoa!
มาดูเผื่อมีที่ให้ตกปลา ผมสายเริ่มสายชอบตกปลาแล้ว
ตกแต่ไม่ได้กิน ตกแล้วปล่อย
ใช่ เอาไปให้คนงาน ชอบพาแบบพนักงานมาตกปลาอะไรเงี้ย แล้ว
แล้วเขาก็แบ่งให้กินปะ
ไม่เขาก็ทำให้กิน
อ๋อ เราไม่กินอยู่แล้วเหรอ
ผมชอบตกแต่ผมไม่ชอบทำ
อืมนิดเดียวนิดเดียว
มันต้องสูงอีกหน่อย
Okay, did I?
One
Where did I drop my pink one?
one two yeah we save par
I had a pink one.
Yeah.
Where's mine?
<laughs>
Anyone.
So many this so many dishes.
อันนั้น ของพี่พงษ์มีสีอะไรบ้าง
พี่สี ม่วง
That's my green one. Where? Oh. What happened?
โอ้ you got not try right?
ไม่จะไปใช้อีกอันนึง
อ๋อ
Okay. So, I think this is the closest. <laughs>
ไกลมาก
โอ้
You first ไว้ ไปก่อน
That first.
Me first?
<laughs> Yep.
Was it? Oh.
อยู่ไหนอะนู่น
นู่นน่ะเลยต้นไม้นู่นน่ะ
โอ้ทางขวาเนอะ
เลยโค้งมาหน่อยนะ
เลยโค้งอีกเหรอ
เนี่ยโค้งของหญ้า
Too hot.
แต่ต้องขว้างพยายามไปทางขวาเยอะๆเลยเนี่ยเพราะมันต้องบินมาทางซ้ายแน่เลย
Want to stay over there?
นี่
ว้าว
อ่ะใครต่อ
พี่อาทิโหลเอาเลย
This one's not going to count, but I just want to compare two discs. Sure.
อ๋อ
โอ
แดงวัน
้
Cuts more. Okay. The pink one's flatter.
อ่ะไปก่อนเลยก็ได้ครับ
Uh-oh.
เออนี่แหละโค้งแล้วโค้งแล้วโค้งแล้ว
Curl, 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 curl.
ครับครับครับ ครับครับ
โอ้
Yeah!
โอ้
นี่กูต้องมาถ่ายตรงนี้นี่ ไอ้ที่ตรงถ่ายตรงนี้นี่
โอ้
Uh-oh.
โหทำไมมันโค้งไปทางนู้นอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย หล่นปะวะ
โอ้
เหมือนคาต้นไม้ว่ะ
Don't lose that one. <laughs>
Don't lose that one.
โอ้มีคนด้วย ดี
เดี๋ยวไปช่วยหาปะ
ไปยิงไปก่อนดิปาไปก่อนดิแล้วค่อยไปช่วยกัน อ้าวทิศเดียวกันเลย
Uh-oh. Yeah, the wind's going the other way. Whoa.
Okay, let's see.
We'll go to the green one. Keep coming.
โอ
Oh, nice.
้
อ่ะ เดี๋ยวครับ โอ้ ย
No, no, no. Hold a new.
นั่นอยู่ในป่าเลย
สวยแล้ว
ขวา แล้วถึงตาครับ
What's that one?
This is blue color, not we are red.
Wow, blue. Yeah, yeah.
เอ๊ะเหมือนที่เดิมเลยปะ
ไม่ไม่ไม่ครับ เพราะว่าเราเดินเข้ามาไกล
Champion first.
Oh yeah, I remember this one. We always lose it on this one, and it's always over on that side.
เนี่ย
โอ้
ต้องระวัง
Ah.
กว้างไปเราต้องดู
I'm going to throw the pink one this time. Doesn't cut as much.
I can see the hole. I don't know.
It's over beyond. Yeah, off to their.
ต้องไปทางขวาเพื่อให้มันเข้าตรงกลาง
Oh, good shot.
โอเค ลงกลางพอดี
โอเค
You see it?
Good.
เออสิ
Yeah. Oh no, it's cutting.
โอ้
อ่ะไปต่อครับ
โอม
My turn.
Yeah.
ผมต้องไปทางขวาเลย
Well, you won't lose it anyway.
กิ่งก็อยู่ข้างบนนะ
Oh my God. I made it.
พี่ตูนไม่กล้าเอาแรงไปไกลต้นไม้ประมาณ
Below par, you
Yeah, I use this one.
gotta do it from here.
โอ้ไม่ได้ว่ะ
ว้า
Oh, good.
<laughs>
Wow.
โยนมัว
Three.
เออว้าว
Frisbee.
โอ้โห
Go.
Yeah, save par. Save par.
Par. Three par.
อ่า
Three one.
มันจะคน